ดูด่วนๆทีมชาติไทยหกแต้มเต็มสถานเดียวทำไม่ได้บอกเลยวิกฤตหนักเดอะตุ๊กมั่นใจเอาอยู่ส่วน ยู ยี่สิบสาม ประกาศรายชื่อแบบจัดเต็มก่อนอุ่นเครื่องแล้วไปลุยซีเกมเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกอัปเดตทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยอย่างที่ทราบเดี๋ยวจะมีการรายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับก่อนจะลงเล่นเกมแรกในวันที่เก้าตุลาคมด้วยการเปิดราชมังรับการมาเยือนของไต้หวันจากนั้นจะไปเยือนในวันที่สิบสี่ตุลาคมเป็นสองเกมสำคัญที่ชี้วัดอนาคตอิชิอิชี้วัดอนาคตทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับเป็นสองเกมที่พูดตามตรงว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆแล้วนะ มันต้องชนะทั้งสองนัดและชนะด้วยสกอร์ที่สูงก็คือยิงให้เยอะเข้าไว้ด้วย เพราะอะไรไหมครับคุณผู้ชมเพราะว่าทีมชาติไทยของเรานะตอนนี้อันดับเนี่ย เรามีแต้มตามหลังเติร์กเมนิสถานเนี่ยที่เป็นจ่าฝูงอยู่สามคะแนนเพราะเราไปแพ้เขาและอีกอย่างประตูได้เสียเราเนี่ยติดลบ เราแพ้เข้ามา เยอะไงเราแพ้มา สามหนึ่ง ใช่ป่ะ ซึ่งตอนนี้เติร์กเมนิสถานก็มีประตูได้เสียที่บวก เราเนี่ยติดลบอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าจะไปวัดนัดสุดท้ายกับเติร์กเนี่ยบอกเลยว่ามันลุ้นหลายจังหวะแล้วเราต้องชนะเติร์ก สามสี่ ลูกอ่ะใช่ป่ะคุณผู้ชม แต่จริงๆก่อนจะไปเจอเติร์กเนี่ยไอ้นัดที่เจอไต้หวันแล้วก็ศรีลังกา สามนัดเนี่ยมันทำให้เรากุมความได้เปรียบได้ถ้าเกิดเราชนะรวดแล้วต้องชนะด้วยประตูที่ยิงให้ขาดลอยเข้าไว้คุณผู้ชมเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คืออีชิจะพูดไม่ได้แล้วว่าชนะ หนึ่งศูนย์ คือชนะเหมือนกันเพราะชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยพูดตามตรงว่ามันไม่เพียงพอแหละ อย่างน้อยเจอไต้หวันเนี่ยมันคือความได้เปรียบของเรา ก่อนเจอเติร์กเราได้เปรียบตรงที่ว่าเราได้เจอคู่ต่อสู้ที่เบาที่สุดในสายไต้หวันไม่ไม่ชนะใครแพ้รวดมาประตูได้เสียนี่ติดลบเยอะกว่าไทยด้วย เพราะฉะนั้น นัดเจอไต้หวันเนี่ย คือนอกจากจะเล่นให้ดีต้องยิงประตูให้เยอะจริงๆนะ ก็ฝากอิชิติวเข้ม กองหน้าไทยหน่อยหรือแนวรุกไทยให้จบสกอร์ให้คมอย่างปรเมศสุประชัยธีรศักดิ์ อะไรพวกเนี้ยคือต้องติวเข้มเยอะผมบอกเลยว่าประตูได้เสียมันสำคัญมาก โดยเฉพาะการเล่นในบ้านที่ราชมังอ่ะ มันต้องมีแรงกระตุ้นมี passion ตลอดทั้งเกมนำแล้วเฉื่อยไม่ได้และไอ้ที่ยิงทิ้งยิงขว้างเหมือนนัดเจอฟิจิไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆนัดสำคัญจริงๆว่ะคือยังไงซะ มันหนักกว่าตอนที่เราไม่ได้ไปบอลโลกรอบสิบแปดทีมสุดท้ายของโซนเอเชียนะคุณผู้ชมคัดเลือกบอลโลกอ่ะ อันนั้นน่ะไม่ได้ไปอ่ะเข้าใจได้เพราะเราดีไม่พอแต่ถ้าเกิดในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเรายังไม่ได้ไปอีกเนี่ยเท่ากับทีมชาติไทยวิกฤตแบบโคตรวิกฤตอ่ะคุณผู้ชมลองคิดภาพเอเชียนคัพเขามีตั้งยี่สิบสี่ทีมฟุตบอลในเอเชียเนี่ยมันมีประมาณสามสิบเจ็ดทีมมั้งถ้าผมจะไม่ผิด ถ้าเกิดเราไม่ใช่หนึ่งในยี่สิบสี่ทีมเนี่ยแสดงว่ามาตรฐานของทีมชาติไทยเนี่ยมันตกลงมัน มันวิกฤตอ่ะมันโคตรวิกฤตดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าทุกฝ่ายช่วยกันนักเตะ คือนั้นเนี่ย มันมันแพ้ไม่ได้มันเสมอไม่ได้มันต้องชนะอย่างเดียวและเอเชียคัพคือเราต้องไปจริง ลองคิดภาพถ้าวันนี้ เรา ไม่ได้ไป โอ้มันหนักนะ ถ้าเราไม่ได้ไปคือหนักจริงว่ะ ไม่อยากพูดเลยอ่ะโอ้โหมันมันหนักเลยคำว่าฟุตบอลโลกอะไรอ่ะ ถึงแม้จะต่อให้เพิ่มทีมอ่ะมันก็ไม่มีทางได้ไปหรอกจริงๆ เอเชียนคัพรอบสุดท้ายยังไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นเชียร์กันซึ่งมีสองนักเตะทีมชาติไทยที่เป็นตัวรุกตัวความหวังเนี่ยก็เปิดใจนะครับอย่างฟรองก์เนี่ยบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ถูกเรียกติดทีมชาติอีกครั้งจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อนำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งก่อนนี้ไปใช้และพร้อมแสดงให้เป็นในเวอร์ชันที่เติบโตขึ้นไปขั้นยิ่งไปกว่านั้นเขาอยากประสบความสำเร็จในการรับใช้ทีมชาติและกลับมาเล่นให้กับจูบิโลอิวาตะอันนี้เป็นประเมศส่วนสุภโชคสารชาติเนี่ยเขาบอกเลยว่า สองนัดชนะเท่านั้นเพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายสุภโชคบอกว่าคิดว่าเกมที่เจอไต้หวันสองเกมเป็นโอกาสที่ดีที่จะแสดงความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยและเขาจะทำให้ดีที่สุดเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีเชื่อมั่นว่าจะชนะทั้งสองนัดแล้วลุ้นให้ไทยเข้ารอบนะครับนี่ก็เป็นสองขุมกำลังสำคัญของทีมชาติไทยครับอย่างสุภโชคและก็ปรเมศส่วนเดอะตุ๊กเนี่ยปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับตำนานศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับก็ออกมาพูดเหมือนกันนะว่า เอ่อเขามั่นใจเลยว่าสองนัดที่เจอกับไต้หวันเนี่ยสามารถเก็บชนะได้ทั้งสองนัดเขามั่นใจในตัวศักยภาพทีมชุดนี้แล้วก็มั่นใจในตัวอิชิว่าจะสามารถทำได้เห็นว่าทุกคนก็ยังคงมั่นใจอยู่นะว่าเราจะเก็บได้อย่างผู้ใหญ่เนี่ยอย่างมาดามแป้งก็บอกว่า ยอมรับว่ากดดันแต่ก็เชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยจะผ่านให้ได้ สองนัดเนี่ยมันเป็นนัดที่ทีมชาติไทยต้องอย่าเจอปัญหาเดิมๆอ่ะก็คือเรื่องของเจอความกดดันแล้ว แล้วเป๋เนี่ยห้ามจัดนะเชียร์กันนะครับให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันชี้วัดอนาคตอิชิอิจริงๆสองนัดนี้เจอคู่ต่อสู้ที่พูดตามตรงว่าเราต้องจัดการให้ได้คือไม่ต้องอ้างอะไรเยอะถ้าสองนัด เจอไต้หวันแล้วไม่ชนะ เสมอหนึ่งนัดชนะหนึ่งนัด พูดได้เต็มปากว่าห่วยจริงๆไม่ต้องเอาอะไรมาอ้างทั้งนั้น ไต้หวันเสภาพเป็นรองไทยหมดทุกอย่าง ในช่วงที่ผ่านมาผลงานของเขาก็ไม่ดี ถ้าเราไม่ชนะคือเราห่วยอันนี้คือพูดตามตรงเลย เพราะฉะนั้นเชียร์กันหวังว่าจะชนะแล้วก็ต่อยอดลมหายใจในการลุ้นเข้ารอบเอเชียนคัพรอบสุดท้ายกันต่อไปนะครับอ่ะอย่าลืมเชียร์แล้วก็ เป็นกำลังใจกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันจากนั้นไปดูรายชื่อของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีกันหน่อยนะครับผมชอบอย่างหนึ่งคือยุคของโค้ชวังแล้วก็ยุค ยู ยี่สิบสาม ช่วงหลังเนี่ยไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่านะครับคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสรวมตัวฝึกซ้อมเขาก็จะรวมตัวฝึกซ้อมและอุ่นเครื่องอย่างที่ทราบว่าในฟีฟ่าเดย์หนเนี่ย หกถึงสิบห้า ตุลาคมเนี่ยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับจะมีการอุ่นเครื่องนัดพิเศษด้วยการพบกับทีมชาติจีน ยู ยี่สิบสาม น่าติดตามจริงๆนะเห็นด้วยเลยมันต้องเก็บตัวให้เยอะๆเพราะเดี๋ยว ยู ยี่สิบสาม นอกจากจะมีทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะมีการแข่งขันซีเกมช่วงปลายปีนี้เราอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้สองแมตช์สิบตุลาคมแข่งขันแบบปิด ไม่มีแจ้งผลการแข่งขันแล้วก็สิบสี่ตุลาคมอันนี้เป็นการแบบแข่งขันแบบเปิดที่คุนหมิง นะครับโอ้โหน่าดูมาก สิบสี่ตุลาคมนี่เตะพร้อมทีมชาติไทยที่เจอกับไต้หวันเลยนะเออ ล่าสุดเนี่ยประกาศมาแล้วยี่สิบสามคนนะครับประตูเนี่ยมีณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาจากอยุธยาชมพัฒน์บุญเลิศจากพัทยาแล้วก็ศิรเศรษฐ์จากชัยนาทโอ้ศิรเศรษฐ์นี่ฟอร์มดี กองหลังเนี่ยพัทรพลศึกษากิจจากสุโขทัยพลเอกมณีกรจากพีทีประจวบอรรถพลแสงทองจากนครปฐมชนพัฒน์ชนพัฒน์บัวพันธ์จาก บี จี ชานนท์จาก บี จี พิชิตชัยเสียงกระโทกจากเทโลสพลน้อยวงจากเทโลวิชั่นอินรามจากทูแบงคอกนะวิชั่นติดด้วย ชัยพลอดทนจากสุโขทัยแล้วก็กิติพัฒน์กุลภาของระยอง ตรงกลางเนี่ยมีคคณะคำยก จากเมืองทองนะครับธนกฤษโชติเมืองปักจากบุรีรัมย์สงครามสมุทรน้ำพึ่งจากเทโลยศกรนาฏสิทธิ์จากขอนแก่นศิรภพวันดีจากชลบุรีชวันวิทย์แซ่แล้วจากพามแบงคอกแนวรุกเนี่ยมีอิกลาสันหลนนะครับจากประจวบธนุโพชัยจากหนองบัวยศกรบุรพาจากหัวกังแล้วก็ชินเงินภูตันหยงจากเชียงรายไม่มีเสกสรรที่ไปอยู่ชุดใหญ่ นอกนั้นก็เป็นชุดหลักๆที่เล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกมาก็ดีนะครับเดี๋ยวดูฟอร์มของ ยู ยี่สิบสาม กันในการอุ่นเครื่องกับจีนเชื่อว่าเป็นสองแมตช์ที่โค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลแล้วก็น้องๆจะได้ประโยชน์มากๆเนี่ยแหละครับอยู่ในช่วงที่อันเนี้ยทดลองทีมได้เลยในฟีฟ่าเดย์หนนี้สำหรับ ยู ยี่สิบสาม ก่อนจะไปแบบจัดเต็มในซีเกม แล้วก็เอเชียนคัพรอบสุดท้าย เออก็หวังว่า ยู ยี่สิบสาม เนี่ยจะรักษามาตรฐานการเล่นที่ดีแบบนี้ต่อไปนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นชุดแห่งอนาคต เพราะว่าจบ ยู ยี่สิบสาม น้องๆชุดนี้เนี่ยก็ต้องเป็นอนาคตของทีมชาติไทยชุดใหญ่ อ่ะผมชอบการทำงานของโค้ชวังอย่างหนึ่งคือเขา เขารู้นักเตะไทยแล้วกัน แล้วเขาก็ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันโดยตรง มันก็ทำให้ได้นักเตะชุดที่เต็มมา แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างไปอุ่นเครื่องที่จีนแบบเนี้ย ก็ได้ตัวหลักๆมากันหมดเลย อ่ะก็ถือว่าได้เตรียมความพร้อมที่ดีมากสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าน่าติดตามรับชมจริงๆสำหรับช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ก็เดี๋ยวรอดูผลการแข่งขันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตละกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ